เฮ้ย
เออ
ดิซาซี่
ต้องแย่งไหม
ดิซาซี่แย่งแย่งแย่งไปแล้ว
รู้จักรู้จักถ้ารุ่นใหม่รู้จัก
แย่งเลย
เตียโกซิลวา
จิโร่ซิลวา
ให้ทั้งคนให้ทั้งคู่นะให้ทั้งคู่
อ๋อ บาเดชิล
โอเคถามเลย
เฮ้ยไม่ทันว่ะคิดชื่อไม่ทันตัวนี้ อุ้ย เด็กนี้ เออ
อะไรวะ มัสเทน
ผิด
ไอ้เชี่ย คนนี้ไม่ค่อยได้ลงเหรอไม่รู้จักเลยอ่ะ
ฤดูกาล ฤดูกาลที่ได้ยูฟ่า
หมดเวลา จบ
จำไม่ได้เว้ย
ใครวะโคเวล
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เอ้ยทำไมวะโก
เริ่มไม่น่าไม่คุ้นวะ
เราก็ดูของผมแล้วมันแต่เออ
ไอ้นั้นมันโคเวอะไร
ต่อไป
นี่ไอตัวแพงๆไอตัวแพงๆคาเซโด
ไอ้ยี่
โอ้ ย ถูกครับ
เฮ้ยไม่ใช่พี่เบียร์ทำไม
ใช่เราเด็กเชลซีด้วยกัน
ต่อไป
เฮ้ยอะไรพี่ซิตี้
โอ้เอนโซเฟร์นันเดส
เอนเซอร์
ผมมาก่อน
มาก่อนนี้
จริงเหรอ
มาก่อน
ผมชื่อเต็มด้วยนะผมชื่อ
อ่า
มา
เต็มนะ อาเปโตวิช
อันนี้ใครก่อน
อันนี้มาจากแมนซิตี้
พาเมอร์
ต้องเรียบเรียงก่อนถ้าให้ตอบปุ๊บนี่ไม่ได้เหรอ ไอ
มา
ไอแจ็คสิ้นหวัง
นิโคเอลแจ็กสัน
ใช่แจ็คสิ้นหวังไงมันชื่อแจ็คสิ้นหวัง
ได้พี่เบียร์โอเค
ไอพี่เบียร์พี่เบียร์
6-3 ครับผมต่อให้ต่อจะไม่รู้จะต่อยังไง
โอ้ โหยากว่ะยาก